มาเร็วโบ้ตกรถ มาเร็ว
เขาตกรถเลยเราเครียดอ่ะพอ
นั่น
ให้ดูเกิน
เอาเลยดิเปล่า
ปล่อยอ่อนเลย
โอ้ โอ้โอ้เยอะ
ลากันเลย
นี่เอ๊นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ
ไอ้โบ้ตกรถ ไอ้โบ้นอนรับลืม
เอาไม่ได้คนก็เดินอย่าถึงเว้ยมีไก่ช่วยเอาลงไปช่วยป้าเลยคนเล่นไม้ทางก็เจ็บ
อืม อืมการ อืม อืม
ได้เลยโม่ที่คอยรับข้างหลังเราบอกไปแม่วิ่งเอาไปวิ่งกลับไปเอาช่วยคนก้อง
อืม โผก็แก้ปลาโผอีเหมาตรงเตียวตามเตียวโผวิ่งเหมาอันได้เตียวตกลงได้ตรงเตียวได้อันนี้ก็โผเตียวนึงเดี๋ยวถึงกันแล้วก็เหมาเปล่าลูกเรื่องนี้เตียวนึงดีติดมากับดอกมือกัน
เออ เออดีอันเออติดแต่บ่ติดแต่ตัวนั้น
ไม่เลยรู้ไหมคำแรกโพคืออะไร
ตกรถเร่ไม่ใช่โปรเร่ก็ป่าก็ปิดตู้เอาไปเอาได้นะ
ยังมีคนอยู่ยังมี
เห็นปอเหยียดแมว
เดียน
ไม่
ลืมไปเอาเปล่าไปดักดักตู้ไว้ยำทำใจมันเลย
โพน ดักไม่ได้ดักไม่ได้
ไม่เลย
ดักไม่ได้ยิงดัก
มันมันนี่เป้าพัง
ประตูมันพัง
อืมใจมันเลย
มันมันเสี่ยงรถไฟพัง
คือเราถูกใจกับเสียอะไรดีๆ
ใจมันเลย
เว้นกลับมาเดิมนี่
มันเลย
เออเห็นกันมาเดิม
แม่
ไม่ไม่ได้บอกเราเราไม่อันเอง
ไม่เลยพี่ติเข้าเราวันพิดเองดีว่าเรา
เราเราไม่ได้เอา
การนั้นนะ
ชา
ข้องเรามา
ไม่ใช่คือเราไม่ได้เตรียมตัวก่อนในลงกันเพราะว่าเรา
เรามาซึ่งเราลีกไม่เราไม่เก็บ
ไปขึ้นรถเดี๋ยว
ไม่ได้ยกขึ้นตาอยู่กัน
แม่คิดว่าท่านี่ทุตาย
เออ
ตรงนี้แท็กซี่เฉพาะแท็กซี่
นึกว่ารถมันไม่ไปต่อแล้วถ้ารู้ว่าไปต้นได้เอาข้องออกมา
นั่นเลย
ไม่งั้นก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปส่งคัน
ยืนรออยู่แล้ว
ไม่เอาไม่หนังแท็กซี่แท็กซี่มันเดี๋ยวช่วย
เออแท็กซี่
คิดว่ารถมันคือมันจอดเสียงอะไรแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องแคบก็เลยรีกไอ้คนเดิน
ต้องไป เร็ว
นั่นเลย
โอนแม่เนอะมันก็เลยช้าตรงนั้นแหละ
แท็กซี่แท็กซี่มันเฉพาะ
รถยังไปต่อเลยซึ่ง
ของพี่มันเลย
มันมีเวลาไม่แน่โบกขึ้นลงเร็วแต่โอ้ไม่ดีจริง
มันเลยถ้าเราถ้ารู้
เร็วตาย
เออ
ว่ารถไม่ไปตอนเราได้มายืนรอตั้งห้านาทีก่อนก่อนที่ถึงสถานีมันสถานีหวังวัวตาจางหวังรอนั่นแหละ
เราก็มากัน
ไปตอนนี้บอกกันเร็ว
เลยไปไปเรื่อย
ไม่มาไปตรงโน้นไปเรียกเราตรงโน้น
ไปเรื่อย
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีไม่ไปรถ
ตรงนี้มันจะพอแค่แท็กซี่อย่างเดียว
แท็กซี่เราไปร่องกันเลย
ไม่จ่ายแท็กซี่บางทีมันคิดตังค์
มันแพงมันแพง
อ๋อมันชาเต็ม
ไม่ตามบางทีบางทีเราเห็นอะเราเป็น
ก็มันมันมันไทย
นักท่องเที่ยววัน
ชาวต่างชาติเหมือนเมืองไทยยิงมันไม่ควร
มาก็ไม่อ่านเพราะมันเป็นแท็กซี่น้ำบินก็ไม่อ่านอยู่แล้ว
ฮันมันไม่ใช่น้ำบิน
ไม่ใช่ถ้าบินเต็กเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
เออมันเรียกมันชาเราได้นี่ไอ้กล่องโม่ปลายดำมาหมด
บางตึงยิงยิงข้องยิง เหมือนข้อนั้นยิงยิงข้องน้ำบินเอ้ยมันมันที่ตอนเมืองมันยิงข้องน้ำบินมันยิงชาติเพิ่ม
เออ
การก็บวกแค่ห้าสิบ
เอาเรียกไปเรียกเรียกไปไปยืนรอ
ไปละไปตรงนั้น
ขาเก็บห้าสิบ
แม่ดึงนั่นนะ แม่เดินตรงกลางแม่ดึงหน้าไปโบเดินตรงกลาง
ไปเดินกับโพสอะ แต่แต่ในชีวิตนี้ไม่อยากจากกัน
ไม่ ไม่ดูด
ไม่ได้รู้ไหมรู้ไหมตอนที่รถออกกันสิ
แต่เพื่อได้บอกว่ามันต้องกลับมากลางเดิน
อืม
ไม่
อยู่ดี
ไม่ทำไมไม่กลับอ่ะเรียบร้อย
คือ มันกลับอยู่แล้ว
มันไม่กลับกันไปลงท่านี่ต่อไปแล้วแกก็กลับมา
ยังยังให้เขาก็แจ้งเรา
อืม
จะไปฮ่องกง
ยังให้เขาก็ให้เราออกมาได้คือพอ
มัว
แจ้งเขา
ไม่ได้รู้ไหมนี่
ไอ้จะได้ก็เรียกว่าทันทีก็พาแคบมา
เออพอพอไปถึงเขาไปกับเรียกเขาก็มาเขาก็แบบ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยดังรถ
ตัวไอ้พวกนี้กำลังดังตัวเลยไอ้พวกอยู่วิดวอนดังเตือนกำลังนี่
ไม่คือเขาก็วอในรถในรถเขาก็
เจ้าหน้าที่
เขาติดต่อกันนี้
วอมาห้าเออว่ากี่คน
พอก็กอตู้เก็บแบบตึงไอ้พวกนู้นก็วิ่งมาไอ้พวกนู้นก็วิ่งมา
ไม่พออ่ะซึ่งพอฟังมาว่าคือสาเหตุที่เขาให้พอขึ้นมันเพราะว่าตรงนั้นเขามีเวลาจำกัดคือหมายถึงว่าพอเราลงรถปุ๊บมันภายในกี่นาทีเราต้องขึ้นออกมาสแกนพาสปอร์ตแล้วพอเมื่อเราใส่มาทีเดียวต้องใส่มันเกินเวลาไปเลยใช่ไหม
เออ นั่นเลย เดี๋ยวเหยียดไหมเดี๋ยวเรียกอยู่แล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวเรียกบอกว่าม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 า
เขาจะ เขาต้องเรียกพอให้ขึ้นไปไม่งั้นเวลาพาสปอร์ต
ไม่เดี๋ยวรถไฟไฟป่าโผไปเลยก็
ไม่ใช
ไม่ใช่ตรงนี้นี่ขึ้นมานี่แล้ว
่ ตอนเขาสแกนพาสปอร์ตไม่ใช่คือ
เราว่ายืนอย่าทำตัวห้าทักเดียวกำลังมั่วตัวอยู่ว่ายืนตัวห้าเกได้เยอะตัว
คือเขาให้เดินนั่นผมว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว มันทำแต่ยิกอย่างเดียวเห็นไหม
ถูกมันเขาก็ให้เขาก็ไม่อยากให้เราติดเพราะไม่งั้นเราขึ้นมาไม่ได้แล้วสแกนปั๊มพาสปอร์ตไม่ได้มันมีเวลาจำกัดอยู่
ไม่ได้หรอก เออ
มันของใส่มาแต่เดี๋ยวเขาต้องเขียนใบไอ้นั้นให้เพื่อให้ออกได้เพราะไม่งั้นออกไม่ได้
หนามบินเลยมันตามไปเนี่ย
นะ
ถูกวายนี่มันตามมันหนามบินเลย ตัวเล่นะเหมือนดอนเมืองเลย
ตอนนั้น คนมันมากอ่ะ นี่ ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันก็มันไปรู้ว่ามันต้องรอเรียก ก็ต้องอ่ะ
เลยไม่เห็นเหรอเอาทางนี้เอาทางนี้
ไม่เล่ก็มันเป็นอะไรตรงนี้ ตาบักกันนู่นเห็นไหม อืม
โดปลาไปเพมอย่างอยู่เป็นนู่นเลยเอาลงไม่ได้เพราะว่าคนก็เดินก็ใจมากคนก็ซึ่งเราก็
เออ หรือไม่ไม่เต็มตัวนี่
รถบางที ไม่เตรียมตัวใครที่รู้อ่ะมันถึงท่านี่แล้วอ่ะถึงท่านี่หนูว่ามันไม่ไปต่อแล้ว
ดีดีแล้วดีดีทำให้นอนก่อนให้นอนก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวโผก็ต้องรถแล้วก็เดินโผโผก็อย่างนั้นยืน
ไอ้พวกนั้นเปรตนี่เด็ดแม่เดินร้อนมามั่วตัวเม็ด
ถูกเบาเราพ่อเรากินด้วยถูกเบา เดี๋ยวเราว่าแคบเร็ววิ่งไปรับว่า
คนหนึ่งร่องลูกร่ามลูกคงมันไม่เปล่าไปมั้ง
แม่เลยนี่เออแม่เขาถ้าเล่นไปแคบ วัยรุ่นมาแล้วผมมาถึง
โตไม่
พอดี
กดเลย
แต่ได้ก็แต่แรกดงมือบอกเลยว่าให้ไปอบเปล่าคนก็ไม่ไปไม่ยอมยกขึ้น
มันก็คิดว่าร้านนี้ลูกชายเหมือนกัน
ตอนดงมือบอกว่าไปอบเปล่ามาแล้วไปอบเปล่ามาแล้ว
เอาลงเอาลงไปจากของลูกด้วย
ซึ่งแม่ผมมาตึ้งตึ้ง
ไม่หยุดนะ
ตาได้อะไรเลยนะ
ออกจากนี่ตานี่ ขึ้นมาจากท่านี่รถไฟว่า ว่าเร็วรุ่งใต้ดิน
มันไม่ได้เรียกว่าลง
ขึ้นมาถึง ออกไปถึงกับบอก ถนน นี่มีตึก เลยตั้มกรุงเรน เมืองเซินเจิ้นนะครับตอนนี้เราอยู่เมืองเซินเจิ้น
เป็นเมืองที่ว่า
เมืองเซินเจิ้น
เด่นทางหุ่นยนต์นั้นเด่นโง่แบบ นวัตกรรมมัน
เซินเจิ้น
ประมาณไม่ถึงร้อย เออแปดเก้าสิบบาท ไม่สองพันอ่าสองกับสองร้อยบาทได้ไหมสองพัน
เราอย่ามันนักใจตามัน เดี๋ยวมันคิดว่า
ไม่สองพันแล้ว
เออ เราก็เราก็มา อย่างนั้นไปไหนก็มีรถติดไป
จะสแกนนะเก็บนะเก็บของแม่
เออ รถไฟกว่าไปรถติดไปเมืองจีน ต่างเมืองเลย นี่มาเมืองเจิ้นนี่รถติดต่างไป เลย เคยไปกี่องนำองกงใหม่เดียว
ก็ไม่ใช่ลงจากรถนี่ก็คือก็หันโบโบตอนแรกหนังหนังไปใช่ไหมหนังมาใช่ไหมเพราะว่าคนลงเม็ดก็ก็จับ
เออ อืม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จับโบหันแบบนี้เลยหันมานี่แล้วไอ้เราหนังเลย
อันนี้
โบก็หันปันนี้ได้เลยโบก็หมุนได้เลย
มุนได้ใช่ไหม กลับไปกลับมาได้อ๋อมันเปลี่ยนอ๋อหัวไปวิ่งไปมา
มันไม่ใช่นั่น
ใช่คือเขาจะ
ไม่ต้องต่อรั้วไม่ต้องต่อรั้ว
ไม่ต้องรถ ก็คือเขาจับอันมันนี้เลยนี่อันอันมันพัดลูกข้าง
อืม อืม
เรียนเลย ก็คือนั่งเลยเอาแต่รอเวลารถออก เดี๋ยวว่าอะไรมันไปถึง
นี่ตอนนี้กำลังปิดโต้รถ
มันรถต่างที่ได้ในฮ่องกงซึ่งมันก็ลบมาแล้ว
กำลัง ตัวรถ แท็กซี่อยู่ แป๊บเดียวนะเพราะว่าเราออกมาจากนั้นบันไดเดินขึ้นบันไดเลื่อนร่อง ร่องจุด มันรถไปว่องกุ้งเลียง
นั่นยี่สิบนาทีนี่
ไม่ใหญ่ตึงไอ้เดียวตอนที่ว่า
ตอนมันมาขับมาไม่ถึงยี่สิบประมาณประมาณยี่สิบไปแล้ว
ที่บ้านอ่ะที่บอกว่ามันไม่จอดสถานีมาจอดสถานีนี่ก็ว่องกุ้งมันติดกัน
นั่นนะ
เมื่อว่าวังวัวอะไรก็คือมองตอน
เออ
คือไม่กระตาจางโก้เลยเราวังวัว
เดี๋ยวก็ก็กลับเรียน
แต่แบบนี้ก็
ไม่เรารู้แล้วค่ะครับเราก็ไม่อะไรเลย
ของเขาแบบนี้ก็ได้ก็จอด
ลองแล้วเออโพสแกนรถที่เราบ้านเราก็
เอออยากไปทำทำมั่วทำ
ย่าจะปั้นรถที่
เออ
ไม่ว่าไม่เดี๋ยวตอนนี้
นี่บอเจ็บตีนมาแล้วนี่บอเจ็บเอวนี่บปวด
ตอนนี้ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้
อ่าที่ปักก้อน
อะไรรถตาเล่เออ
ไม่ใช่เลยตึงทีนี้อ่างอย่างนี้แต่ได้กิโลได้
ลูกประมาณนี้สิบเจ็ดโล
เจ็ดโล
ไม่ถึงไปประมาณนั้นแหละ
พูดเลยเองสิบจ้าโอเค
มองเลยแต่ว่ารถรถเขาวันไม่ใจจะจอดเกะกะนะรถตีเพราะแต่บ้านเราใจอีนอนนี่แข้งมันบื้อจอด
เรียกบอกว่า สี่คน สี่ไงสี่ คน เหมือนไอ้ความเนี้ยมันได้เออสี่คนห้าคนนั้นได้ลง
นั่นนะ
นั่นเลยแล้วของเขาจอดเป็นระเบียบขนาดว่าไม่ใช่มีใครมาคุมนะ
หมดครับ
ไม่ต้องมียามหรือว่าขนาดไหนล่าท่านของเรามัน
เขาอยู่ใครอยู่มันแต่เขาก็แต่ละคนก็มีระเบียบของเขา
เกะกะ อืม
ว่า
เนี่ยรถตาของเขาก็จอด สาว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 กัน ถ้าบ้านเราอย่าผมหยกโบนมั่งหลักมั่ง จอดลมมั่ง จอดเรือมามั่งอันนี้ของเขาไม่เป็นระเบียบ คือก็เดี๋ยวสะอาด แต่ว่าคนนั้นคนเวลาใจโหไม่สะอาด
อ่ะ